ไทยเจอมรสุม กรมอุตุออกมาเตือนฉบับที่หนึ่ง ในช่วงวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเทศไทยเจอร่องมรสุมพัดผ่านเฮ็ดให้มีฝนตกหนักทั่วทุกภาคในประเทศไทย สวัสดีครับ พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านพบกับกับผมทิดเกียรติ พาม่วน มื้อนี้ก็มาพร้อมกับสาระข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆของพี่น้องคือเก่าครับ พี่น้องครับคลิปนี้เจอกันในวันศุกร์ที่สิบสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก กับผมก็จะมีข้อมูลนะครับมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่า ช่วงนี้ครับพี่น้องครับ ฝนทิ้งช่วง ภาคอีสานตอนล่างนะครับฝนบ่ตกมาหลายมื้อแล้วมาหลายสัปดาห์แล้ว ส่วนมากฝนนะครับก็จะไปตกทาง ทางภาคอีสานตอนบนหรือว่าทางภาคเหนือนะครับ แต่สำหรับคลิปนี้ครับผมมีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ฝากน้องที่พี่น้องกำลังรอฝนอยู่ในช่วงนี้ครับ เพราะว่าทางกรมอุตุเพิ่นได้ออกประกาศเตือนฉบับที่หนึ่งเรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยและคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน ซึ่งมีผลกระทบนะครับในช่วงวันที่สิบหกถึงยี่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ ร่องมรสุมกำลังแรงจะเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางตอนบนของประเทศไทยเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยมีกำลังค่อนข้างแรง ลักษณะแบบนี้ครับเฮ็ดให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ ขอให้พี่น้องประชาชนครับระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านผ่านพื้นที่ลุ่มรวมถึงเพิ่มความระมัดระวังนะครับในการสัญจรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วย สำหรับคลื่นลมนะครับจะมีกำลังค่อนข้างแรงโดยบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่าสามเมตร ส่วนบริเวณอ่าวไทยตอนล่างนะครับมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร ก็ขอให้พี่น้องชาวเรือครับเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง สำหรับพี่น้องเรือเล็กครับบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยนะครับตอนนี้ ช่วงเวลาดังกล่าวก็ขอให้พี่น้องนะครับควรงดออกจากฝั่งในช่วงนี้ไว้นำ ก็ขอให้พี่น้องประชาชนติดตามนะครับการประกาศจากทางกรมอุตุนิยมวิทยาและสามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือที่ ศูนย์ สอง สาม เก้า เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง ถึง หนึ่ง สาม และ หนึ่ง หนึ่ง แปด สอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งฉบับนี้ครับกรมอุตุนะครับประกาศณวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อเวลาตีห้าที่ผ่านมา ซึ่งทางกรมอุตุนะครับจะมีการประกาศฉบับต่อไปในวันที่ สิบสี่ ในช่วงเย็น สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ดังนั้นพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะครับที่กำลังรอฝนรอฟ้ารอน้ำมาแซ่เขาอยู่ช่วงนี้นะครับก็อย่าลืมเก็บกักน้ำไว้นะครับมีน้ำแซ่เขานะครับซึ่งตอนนี้ทางพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับต่ำลงมาทางอำเภอหนองกีตอนนี้ฝนกำลังทิ้งช่วงเขานะครับต้องการน้ำเป็นอย่างมาก จังใดจังใดก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวไร่ชาวนาทุกทุกท่านครับในปีนี้ให้ได้ผลผลิตหลายๆนะครับให้ได้ข้าวเต็มเล้าปลูกมันก็ให้มันหัวใหญ่ๆครับ สำหรับพี่น้องเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์แก่ท่านก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกับผมผู้ทำคลิปในเด้อครับเด้อเพื่อผมมีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆกับผมก็จะฟ้านำข้อมูลข่าวสารนั้นมาแจ้งและบอกกล่าวพี่น้องอีกคือเก่า พบกันใหม่คลิปหน้าครับพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้แล้วกับผมทิดเกียรติ พาม่วนก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
น้ำมันแพงอาหารมาใส่รถมูนี่เนาะ
ครับประหยัด
โอ้ยประหยัดความ
เดี๋ยวน้ำมันสามร้อยก็ได้สามไร่อยู่
เออ
สามร้อยได้หาไร่
ครับสถานการณ์สิก็ต้องซอยเหลือกันไปแล้วเนาะซอยกันไป
แต่ว่าฝนมันอยู่ช่วงอยู่
เห็นบ่
เห็นบ่
วางสั้นละกลางกรกฎาคมละ